สวัสดีค่ะป้าตุ๊กพรหมญาณนะคะ จะมาเปิดไพ่ของคนวันอังคารในสัปดาห์นี้นะคะ67นะคะ หน้าที่การงานการเงินความรักนะคะ ดูแล้วโปรดใช้วิทยาการในการดูนะคะ ถูกใจกดไลค์กดแชร์ Subscribe ให้ป้าด้วยนะคะ ป้าจะมาดูทุก ของคนวันอังคารนะคะ ทั้งอาทิตย์นะคะจะเป็นอย่างไรนะคะ ของคุณวันอังคารนะคะ หน้าที่การงานจะเป็นอย่างไรเอ่ยเดี๋ยวป้าจะดูให้นะคะ การงานของคนวันอาทิตย์ช่วงนี้นะคะ รู้ไว้ก็ดีนะคะ โอ้ การงานคุณทำไมถึงได้ดีคะถึงได้ดีมากเลยนะคะ เนี่ยโอเค โอ้ การงานที่คุณทำอยู่ดีนะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะ ถึงจะมีการแย่งชิงในการทำงานกันอยู่ แต่คุณเป็นเด็กหรือเป็นคนที่เก่งในความสามารถนะคะ พ่อแม่รัศมีนะคะ เป็นคนที่โชคดีนะคะ ในเรื่องการงานนะคะ คุณอาจจะมีผลงานหรือการทำงานที่ดีกว่านี้นะคะ ขอให้คุณทำใจให้สบายนะคะ ไม่มีปัญหาค่ะ การทำงานของคุณผ่านไปได้นะคะ ถึงจะการวิตกกังวลไม่สบายใจก็ผ่านไปได้นะคะ เพราะแม่รัศมีจะช่วยคุณปัดเป่าในเรื่องร้ายนะคะ เพราะคุณเป็นคนทำงานเก่งนะคะ ลักษณะดีทำงานเก่งคล่องว่องไวนะคะ เป็นเด็กที่ทำงานดีหรือเป็นผู้ใหญ่ที่ทำงานดีในคนหนึ่งที่มีประสบการณ์ในการทำงานนะคะ ขอให้คุณทำใจให้สบายนะคะ หน้าที่การงานนะคะ ไม่ต้องวิตกกังวลนะคะ ฝาก Subscribe แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ป้าด้วยนะคะ ถูกใจนะคะ คนที่เกิดวันอังคารนะคะ ในเรื่องการเงิน คนวันอังคารเป็นยังไงคะ การเงินคะ ลองดูนะคะ เป็นยังไงเอ่ย การเงินของคุณนะคะ โอ้ การเงินของคุณ คุณเป็นคนทำงานหนักนะคะ มีบริวารเยอะนะคะ เงินของคุณเลยเป๋ไปเป๋มาอยู่นะคะ ตอนนี้คุณเป็นคนที่เจรจากำลังเจรจาเรื่องเงินอยู่กับคนอยู่นะคะ แต่คุณต้องทำใจให้สบายนะคะ การเจรจาของคุณผ่านไปได้นะคะ เพราะคุณกำลังมีจิตใจที่รวนเลไม่สบายใจว่าเงินที่คุณกำลังที่จะหามานี้มาเลี้ยงบริวารหรือเลี้ยงลูกน้องที่คุณทำธุรกิจอยู่หรือว่าหุ้นส่วนหรือว่าคนในครอบครัวนี้ คุณวิตกกังวลที่จะไม่มีการใช้จ่าย ไม่พอการใช้จ่ายที่อยู่ในบ้านนะคะ ขอให้คุณทำใจสบายนะคะ การเจรจาของคุณสมหวังค่ะ ในเรื่องการเงินนะคะ ขอให้คุณผ่านไปได้นะคะ คนที่เกิดวันอังคารนะคะ ในปี 67 นะคะ ความรักคุณจะเป็นอย่างไรเอ่ย ป้าจะดูให้นะคะ ความรักของคนที่เกิดปี 67 นี้นะคะ จะเป็นอย่างไร ความรักนะคะดูนะคะ ความรักของคุณจะผ่านไปได้อย่างไรบ้าง โอเค โอ้ย ความรักของคุณดีค่ะ คุณไม่ต้องกลัว อาจจะคุณเป็นคนวิตกกังวลคอยหวาดระแวงในเรื่องความรัก แต่ความรักคุณดีนะคะ เป็นคนที่อ่อนโยนแล้วก็เข้าใจกันดีนะคะ ในเรื่องความรักคุณอย่าเอามือที่สามเข้ามาใส่ในมือในตัวเรานะคะ ความรักดีนะคะ คุณไม่ต้องกลัวนะคะ มันผ่านไปได้ค่ะ คุณอย่าฟังคนมือที่สามนะคะ แล้วก็ตัดปัญหาความรักนะคะ ขอให้คุณคิดดีทำดีนะคะ อุปสรรคใดๆผ่านไปได้หมดเลยนะคะ ความรักคุณช่วยเหลือเกื้อกูลกันดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักการเงิน การงานคุณดีค่ะ ผ่านไปได้ค่ะ ความรักคุณก็ไม่ต้องไปหวาดระแวงนะคะ เขาอยู่กับคุณเขารักคุณ ทั้งผู้ชายและผู้หญิงนะคะ ขอให้คุณไว้ใจกันซึ่งกันและกันนะคะ ฝาก Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ป้าด้วยนะคะ ถ้าถูกใจนะคะของคนที่เกิดวันอังคารนะคะ ในสัปดาห์นี้นะคะ โชคดีค่ะ